ก็กรมอุตุเขาบอกว่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวพรุ่งนี้
ครับ
ยี่สิบเก้าตุลาคม
อา
แต่วันนี้บ้านเราหลายๆพื้นที่เอากรุงเทพก่อน
ครับ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยน้องพีซ
ใช่ ยังดูเหมือนจะมีฝนอยู่เลยนะ
ครับเอ๊ะผลกระทบจากจ่ามีไหมเมื่อวานนี้นะ
อืม ครับ
ตอนที่หลายๆคนกำลังรอชมขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารค
ครับ
เขามีการพยากรณ์ว่าเมื่อวานในกรุงเทพเนี่ยฝนจะตก
อา
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บ่ายสามช่วงเวลาที่จะมี
ใช่ ครับ อืมพระราชพิธีครับ
ขบวนพยุหยาตราเลยพอดีเนี่ยโอ้โหหลายคนก็แบบกลัวว่าเอ๊ะ จะได้ดูไหมท้องฟ้าก็เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดออก
อืมครับ ใช่ครับ
ยังไงไม่ว่ายังไงนะผมเชื่อในบุญบารมีนะ
ครับ
คือสุดท้ายเนี่ยเราได้ชมในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเป็นพระราชพิธีที่มีหนึ่งเดียวในโลกอย่างสวยงามงดงามและสมพระเกียรติอย่างยิ่ง
ไม่มีฝนเลยใช่
ใช่
ตลอดทั้งวันนะครับ
ครับแต่ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าพายุที่เขามีการเกรงกันว่าที่จะมีผลกระทบกับประเทศไทยไหมอย่างพายุโซนร้อนจ่ามีเนี่ยนะครับก็ตอนนี้เคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะครับเปลี่ยนทิศทางครับวกออกไปทางทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วและก็จะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทำให้ผลจากพายุที่ขึ้นฝั่งที่เวียดนามก่อนที่จะวกไปที่ทะเลจีนใต้ตอนบนนั้นก็ส่งผลให้ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับที่จังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีและศรีสะเกษมีฝนตกหนักครับและลมกระโชกแรงรวมทั้งพื้นที่ภาคตะวันออกก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยพายุจะอ่อนกำลังลงในช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้ประเทศไทยตอนบนก็จะมีฝนลดลงครับส่วนภาคใต้
ครับ อา
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้จะยังมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักในบางแห่งก่อนที่อากาศทั่วไทยจะเริ่มเย็นลงนะครับตั้งแต่ช่วง สามสิบ ตุลาคมเป็นต้นไปและเขาบอกนะว่าจะเริ่มเย็นลงอย่างชัดเจนต้นเดือนพฤศจิกายนครับส่วนพายุโซนร้อนกองเรยที่เคลื่อนตัวอยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกอยู่ห่างจากประเทศไทยอันนี้จะไม่มีผลกระทบอะไรในระยะนี้ครับและจากที่พายุจามีครับมี ขึ้นฝั่งที่เวียดนามก่อนที่จะวกไปทะเลจีนใต้ตอนบนนั้นยังส่งผลกระทบได้ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือในช่วงวันสองวันนี้อยู่นะครับทำให้เมื่อวานนี้ครับไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยชาวนาที่บ้านพันลำหมู่สองตำบลวิสิตอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเร่งเกี่ยวข้าวที่กำลังสุกงอมใกล้เก็บเกี่ยวเพื่อหนีฝนเพราะว่าถ้าปล่อยไว้แล้วเนี่ยฝนตกนะอาจถูกน้ำและแรงลมทำให้ต้นข้าวล้มข้าวเปียกชื้นทำให้ราคาข้าวตกจึงต้องไปจ้างรถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวกันไปก่อนอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับ อีกที่หนึ่งครับชลบุรีเมื่อวานนี้อ่าวพัทยามีคลื่นสูงเมตรครึ่งถึงสองเมตรทางตำรวจท่องเที่ยวพัทยาร่วมกับสำนักงานเจ้าท่าเมืองพัทยานำเรือออกตรวจสอบเส้นทางที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายพัทยาใต้ไปยังเกาะล้านเพื่อประเมินสถานการณ์คลื่นลมก่อนแจ้งเตือนผู้ประกอบการเรือทั้งฝั่งเกาะล้านและท่าเรือแหลมบาลีฮายครับให้เรือสปีดโบ๊ทขนาดเล็กเป็นสปีดโบ๊ทขนาดเล็กหนึ่งเครื่องยนต์เนี่ยต้องงดออกเรือเอาไว้ก่อน ส่วนเรือขนาดสองเครื่องยนต์ขึ้นไปและเรือโดยสารให้ออกเรือได้แต่ให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษพร้อมช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวในการขึ้นลงเรือโดยสารเน้นย้ำนะผู้โดยสารทุกคนเนี่ยต้องสวมใส่เสื้อชูชีพตลอดการเดินทางเพื่อความปลอดภัยครับ
ครับ